นางสาวทุชิพานะครับปัญญามหาทรัพย์นะครับ Chief Marketing Officer นะครับบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชนเปิดเผยว่าปี 2512 นะครับนับเป็นปีแห่งความสำเร็จของ M150 นะครับโดยล่าสุด M150 ได้รับรางวัล World Branding Award 2019 นะครับประเภท Brand of the Year ต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 นะครับโดยเป็นแบรนด์เดียวเลยในหมวดเครื่องดื่มที่ให้พลังงานจากประเทศไทยนะครับที่ได้รับรางวัล โอสถสภานะครับขอขอบคุณผู้บริโภคชาวไทยและทั่วโลกนะครับที่ให้ความชื่นชอบและเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของ M150 อย่างต่อเนื่องและจะมุ่งมั่นสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและสร้างประสบการณ์ที่ประทับใจแก่ผู้บริโภคอย่างไม่หยุดยั้งต่อไปในรอบหลายปีที่ผ่านมานะครับ M150 ได้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ M150 กระชายดำผสมน้ำผึ้งฟิตเกินวัยใจเกินร้อยที่มีผสมของกระชายดำและน้ำผึ้งให้ความฟิตกับผู้บริโภคนะครับนึกถึงเครื่องดื่มต้อง M150 แล้วก็กระชายดำผสมน้ำผึ้งครับเชิญคุณจัดเลยครับ
เอาละครับติดตามความมันกันต่อนะครับเดินทางมาถึงคู่เอก คู่ไฮไลท์ศึกจ้าวมวยไทยต้อนรับศักราชใหม่นะครับเสาร์ที่ 4 มกราคมครับ ทางด้านมุมแดงก็คือเพชรสีนิลศิษย์เชฟบุญธรรมครับ เชฟกระทะเหล็กเมืองไทยครับเพิ่งจะจัดรายการใหญ่วันคล้ายวันครบรอบวันสถาปนาของสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินนะครับยอดค่าผ่านประตูรวมบัตรล่วงหน้า6 ล้านครับ วันนี้จะเจอกับทางด้านของเด่นฆ้องชัยดาบรันสารคามแล้วครับ ศิษย์รักนักชกในสังกัดของร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพลแล้วครับ นั่นแหละครับประธานชมรมมวยสยามภาคอีสานและก็นายกสโมสรไลออน จังหวัดมหาสารคามนะครับ เพชรสีนิลศิษย์เชฟบุญธรรมนะครับนักชกวัย 18 ปี ภูมิลำเนาถิ่นฐานบ้านเกิดของเขาอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกครับล่าสุดชนะคะแนนเนตรพยัคฆ์สวนอาหารปีกไม้ที่ราชดำเนินมาครับ มีเชฟบุญธรรมนะครับเชฟบุญธรรมภาคโปเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ ปราบธรณีสธนิกุลนะครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนส่วนทางด้านของเด่นฆ้องชัยดาบรันสารคามนะครับ นักชกวัย 26 ปีครับเพิ่งจะเข้าพิธีมงคลสมรสไปเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาแล้วครับ จากอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ แม่นำชื่อของอำเภอมาตั้งเป็นชื่อของนักมวยเลยครับเด่นฆ้องชัยล่าสุดมาพลิกชนะคะแนนเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยอย่างนี้ครับ มีร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพลแล้วครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะอันขมเจียมเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับ คะแนนของคู่ที่ผ่านมานะครับ คะแนนของคู่ที่ผ่านมากรรมการให้คะแนน3ท่านแล้วครับผมให้ทางด้านของคมเพชรชนะ 49-48 นะครับให้คะแนนด้านล่าง3ท่านมีประธานสุคนธปฏิภาคประไพประเทศแล้วก็อวยพรเกี่ยวกุ้งครับให้คมเพชรชนะ อนุบาล 5G นะครับอนุบาล 5G ไทยหรือว่า 3A อสคารัฐ 49-48 ทั้ง3เสียงแล้วครับ บนเวทีผู้ชี้ขาดคู่นี้นะครับใช้อวยพรเกี่ยวกุ้ง ให้คะแนนด้านล่าง3ท่านครับประไพประเทศ พิทักษ์ทองแพรแล้วก็พิจิตรพรหมคง ติดตามความมันกันต่อครับแดงเพชรสีนิล4ไฟหลังชนะ3แพ้1เด่นฆ้องชัยครับ4ไฟหลังแพ้3ชนะ1ล่าสุดอย่างที่เรียนไปนะครับว่ามาพลิกชนะเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยอย่างนี้ครับ โอ้โหวันนั้นได้รางวัลพิเศษได้อัดฉีดไปเป็นแสนเลยนะครับ วันนี้กลับมาใหม่กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ในพิกัด130 ปอนด์เท่ากันเลยครับ คู่เอก รับศักราชใหม่ครับ คู่เปิดหัวรับศักราชใหม่นี่วุฒิเดชพลิกแพ้วังน้ำเขียวเสาอุสาไปเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาคมเพชรชนะคะแนนอนุบาลหรือว่า 3A อสกาวรัฐ คู่เอกคู่อะไรครับน่าสนใจครับยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อน130 ปอนด์เท่ากันแล้วครับเก่งเล็กเก่งใหญ่รุ่นพี่รุ่นน้องครับคลื่นลูกใหม่กับคลื่นลูกเก่าครับ รูปร่างโครงสร้างถือว่าใกล้เคียงแล้วครับ เพชรสีนิลนั้นเพิ่งจะแค่18 ปีเท่านั้นแหละครับจากบางระกำพิษณุโลก ในขณะที่เด่นฆ้องชัยครับในวัย26 ปีแล้วครับจากฆ้องชัยกาฬสินธุ์หมดยกที่1พักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมา
พื้นนากว้างใหญ่ใช้ปุ๋ย
วาล์วน้ำไทยเฟิงนะครับผู้ดันหน้าวาล์วน้ำ PVC คิดจะปิดคิดจะเปิดคิดไม่ผิดคิดถึงวาล์วน้ำไทยเฟิงบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิตเจียวจ้างปูเซินเจียวหนังบำรุงร่างกายผลิตโดยบริษัทจงไทเจียนหมิงเอลเอ็กกรุ๊ปจำกัดนะครับมีจำหน่ายที่ร้านขายยาและก็ในเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศสอบถามข้อมูลก็ 026882324 บริษัทบุญจันทร์สมุนไพรนะครับผู้จัดจำหน่ายเครื่องดื่มสมุนไพรหอมดี หัวนานะครับแล้วก็ช็อปหอมดีสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ 0916840475 0857618885 เชิญคุณจัดเลยครับ
เอาละครับก่อนชมยกนี้นะครับ เพิ่มความสนุกความมันความเร้าใจให้กับแฟนศึกจ้าวมวยไทยทั่วประเทศแล้วครับ มาและแตงโม M16 แจกคู่มวยดุเดือด 20,000 บาทในทุกสัปดาห์แล้วครับถ้าคู่ไหนต่อยกันได้สนุกดุเดือดเร้าใจแฟนศึกจ้าวมวยไทยครับรับสดๆครับ จากมาและแตงโม M16 20,000 บาทนะครับก็ติดตามได้ครับบนเวทีครับตามต่อยกที่2ของคู่เอก ศึกจ้าวมวยไทยต้อนรับศักราชใหม่แล้วครับ เพชรสีนิลกับทางด้านของเด่นฆ้องชัยครับเก่งเล็กเก่งใหญ่รุ่นพี่รุ่นน้องคลื่นลูกใหม่กับคลื่นลูกเก่าครับ
มาบนเวทีนะครับ
สูตรที่
เพชรศรีนินกับเด่นฆ้องชัยแล้วก็สุทธินันท์นะครับฤทธิบริรักษ์นะครับ
เอาอีกทีนะ
แล้วก็สุขสวัสดิ์ฤทธิบริรักษ์หรือว่าโกมันนี่บอกว่าดูรายการนี้อยู่ที่นู่นนะกระบี่อยู่ที่กระบี่เลยทีเดียวนะครับโอ้สร้างค่ายมวยนี่สวยงามมากเลยทีเดียวขุนศึกมวยไทยนะครับอ่าวนางกระบี่นู่น แล้วก็อุทัยทัพภาษาดูรายการนี้บอกโอ้โหชอบมากเลยผู้จัดการเรือนจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับวันที่15 มกราคมเนี่ยก็ผู้ต้องขังนะครับจะชกกัน12คู่เพื่อว่าจะไปเป็นบุคลากรที่ดีๆนะครับภายข้างนอกจะออกไม่นานนี่แหละร่วมกับณัฐพัฒน์ศรีเนสารนะครับผู้จัดการจังหวัดลพบุรีจะต่อยมวยให้ผู้ต้องขังต่อยมวยกันนะครับ12คู่ วันที่15 มกราคมนี้นะครับ
เอาละครับติดตามนะครับกิจกรรมดีๆครับ ของเรือนจำนะครับ อยุธยายกทีมปะทะลพบุรีครับ บนเวทีตามต่อครับยกที่2ครับ สับมือชกแล้วครับอวยพรเขียวกุ้ง น่าสนใจแล้วครับ ในพิกัด130 ปอนด์ครับ เพชรศรีนิลนั้นถือว่าผลงานปีที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะโดดเด่นแล้วครับแพ้แค่2ครั้งเท่านั้นครับ จากการชกทั้งหมด10 กว่าไฟด้วยกันครับ นี่คือดาวรุ่งดาวโรจน์ดวงใหม่ในสังกัดค่ายมวยเชฟบุญธรรม เอาละครับ ในขณะที่ทางด้านของเด่นฆ้องชัยถือว่าเป็นดาวดังในสังกัดของร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพลแล้วครับ ก่อนหน้านี้เคยสร้างโล่เงินเป็นแชมป์มวยรอบ สร้างฟ้าประธานอยู่เบื้องหลังความสำเร็จความดังของชูเจริญและก็นักมวยดังๆในสังกัดอีกหลายต่อหลายคนครับ
นี่เลยครับก็หมดรันนะครับเพราะผู้กองรันตอนนี้เป็นผู้กองไปแล้ว นี่แหละครับทำมวยจนกระทั่งโอ้ คือสังคมยอมรับเลยทุกอย่างฝ่ายแดงวันนี้นะครับก็คือเพชรศรีนิลน้ำเงินเด่นฆ้องชัยกรรมการอวยพรเขียวกุ้งนี่วันนี้คุณแจ๊ดเนี่ยแฟนแน่นเหมือนเดิมนะ นี่
เนี่ยครับ FC ของศึกจ้าวมวยไทยแล้วครับติดตามได้นะครับ ทุกเที่ยง 15 ของทุกวันเสาร์แล้วครับของทุกสัปดาห์เจอกันสัปดาห์ละ1ครั้งครับ ช่อง 3 แล้วครับ ช่อง 3เนี่ยครับสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยอย่างเนี้ยครับ รายการถ่ายทอดสดการแข่งขันชกมวยเรตติ้งอันดับต้นๆของเมืองไทยครับเอาละครับ ร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ถึงแม้ว่าจะไม่อยู่ในเวทีครับแต่ว่าเป็น FC ติดตามการถ่ายทอดสดอยู่หน้าจอทีวีเลยครับเอาละครับแข้งซ้าย ยืนมวยจดมวยเป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่เลยครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ คนหนึ่งสดอีกคนหนึ่งเก่าเลยครับ
อ้าว ใกล้เคียงเลยรูปร่างดีพอกันด้วยนะครับโอ้หมัดไป หมดยก
โรคกระเพาะอาหาร
M150 นะครับเครื่องดื่มให้พลังงานของไทย นางสาวสุธิภานะครับปัญญามหาทรัพย์นะครับ Chief Marketing Officer ของบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน เปิดเผยว่าปี 2562 นะครับนับเป็นปีแห่งความสำเร็จของ M150 โดยล่าสุด M150 นะครับได้รับรางวัล World Branding Award 2019 นะครับประเภท Brand of the Year ต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 นะครับโดยเป็นแบรนด์เดียวในหมวดเครื่องดื่มให้พลังงานจากประเทศไทยที่ได้รับรางวัลโอสถสภานะครับขอขอบคุณผู้บริโภคชาวไทยและทั่วโลกนะครับที่ให้ความชื่นชอบ และเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ M150 อย่างต่อเนื่อง และจะมุ่งมั่นสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ และสร้างประสบการณ์ที่ประทับใจ ให้แก่ผู้บริโภคอย่างไม่หยุดยั้งต่อไป ในรอบหลายปีที่ผ่านมานะครับ M150 ได้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ M150 กระชายดำผสมน้ำผึ้งฟิตเกินวัยใจเกินร้อยที่มีส่วนผสมของกระชายดำและน้ำผึ้งให้ความฟิตกับผู้บริโภคเชิญคุณจัดเลยครับ
มาลุ้นกันต่อนะครับ คู่เอกวันนี้โอ้โหผ่านมา2ยกมาลุ้นยก3นะครับสู่รายการมวยในวันที่9นะครับมกราคมสุกิจแว่นแก้วร่วมกับซ้อเอจัดในศึกจิตเมืองนนท์นัดใหญ่เลยทีเดียวรายการนี้เพชรสุนทรีจะต่อยกับเพชรรุ่งกุมารทองกับเพชรเดชตึกจรวดศึกกับเจมส์ศักดิ์ซุปเปอร์เล็กกับพายพยัคฆ์ครับ
อีกหนึ่งในงานดีๆที่น่าสนใจนะครับไปบนเวทีตามต่อครับครึ่งทางยก3ครับ แดงนั้นเพชรสีนิล เนี่ยครับ หลานชายของเพชรอู่ทองแล้วครับชื่อเดิมก็คือสายเลือดเพชรอู่ทองมวยไทยครับ นั่นแหละครับ เป็นฝ่ายเปิดเกมขยับเข้าหาแล้วครับ ถือว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ครับหัวใจกระมังห้าวหาญแล้วครับในขณะที่ทางด้านของเด่นฆ้องชัยครับ เนี่ยครับประสบการณ์กระดูกการผ่านมวยชั่วโมงบินต้องบอกว่าไม่ธรรมดาแล้วครับวงในตั้งแขนเอาไว้ครับ เอาละครับขอบเวทีได้หนุ่มบางกะรีครับหนุ่มบางกะดีครับ เสียนมวยชื่อดังแล้วครับมาให้กำลังใจครับ เอาละครับกลางเวทีครับถึงแม้ว่าจะไม่เดินแต่ก็ไม่หนีครับทางด้านของเด่นฆ้องชัยดูดีๆครับ
เอาก็ตัดทีเดียวเลยเด่นฆ้องชัยนี่โอ้กวาดลานทีเดียวนะครับเพชรศรีนินก้นกระแทกไป เอา หนุ่มอยู่น้ำเงินมายุไม่ยลุ้น ได้ทีแล้วได้ทีแกจะขี่แพ้ไล่หรือไงอ่ะ จะเตะขาอีกแล้ว นายดูนายดูนายกรรมการอวยพรยังไม่แกะยังไม่เอาแย่
นั่นแหละครับก่อนในถ้าทำอะไรไม่ได้กรรมการจะสั่งหยุดแล้วก็แยกออกมากลางเวทีครับ เอาละครับเด่นฆ้องชัยเนี่ยแหละครับเตะขาจ่อยางเอามาแล้วครับ เอาแล้วครับเน้นแล้วครับ เน้นเลยครับทางด้านของเด่นฆ้องชัยมา โอ้โหเนี่ยครับ โค่นตรงท่อนขาด้านบนแล้วครับแล้วก็สับศอกขวาครับ
โอ้ยทำเป็นฟ้าเพชรสิงห์อุบลไปได้ในอดีตนี้แกก็เตะขาเหลือเกินนะครับฟ้าเพชรเตะทั้งขาต่อเตะทั้งขาด้วย โอ้เสียไปทีหนึ่งเพชรศรีนิน เด่นฆ้องชัยนี่แกเตะทีเดียวทำท่าจะกระเพกเหมือนกันนะครับ
เอาละครับอย่างนี้นี่ต่อยในเกมของเด่นฆ้องชัยแล้วครับ ดูว่าทางด้านของเพชรศรีนินจะถึงตัวได้หรือไม่เครื่องหมายการค้าของเพชรศรีนินอยู่ที่วงในแล้วครับเอาละครับก่อนในได้แล้วเด่นฆ้องชัยไล่แขน เข่าซ้ายยัดเข้าไป ยังอยู่ที่วงในครับบิดออกมากระตุก นิดเดียวครับเพชรศรีนินหาจังหวะเด้งตีด้วยเข่าซ้ายครับ
อ้าวไหน แตกไหมเนี่ยโอ้เห็นหน้าผากถ้าแตกนี่เข็มละ500แอนตาซินอ้าวโอ้ขาอีกแล้ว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  โอ้เหมือนกับอรชุนน้อยที่เตะขาตลอดอ้าวเดินแล้วเพชรศรีนินเดินดิ อย่ารออย่ารอสิอย่ารอเตะขาดิเอาเดินเพชรศรีนินเข้าใกล้อีก
นั่นแหละครับประสบการณ์ความเก่าล้วนๆแล้วครับ เพชรศรีนินปกติทุกทีที่ผ่านมาจะมีโดมหาดใหญ่แล้วครับโดมโชคทวีออยโอกงหราแต่ว่าวันนี้คงจะติดปีใหม่แล้วครับเทศกาลปีใหม่ไม่ได้มาให้กำลังใจเอาละครับ อาศัยจังหวะฉาบฉวยนะครับทางด้านของเด่นฆ้องชัยชกด้วยการเตะขานั่นแหละครับ
อ้าว มาแต่ว่ามวยจะบอกเกิดว่าถอยโดนเตะขาอาจจะร่วงได้แต่นี่ไม่ถอยนะครับเพชรศรีนินแกคีบเลยอ่ะคีบไปเรื่อยรัดไปเรื่อยเหมือนงูเหลือมงูเหลือมเอายังตีไม่ถนัดนะครับ
เอาละครับหมดยกพักชมโฆษณาก่อนครับแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามความมันครับ
นวัตกรรม
เอาละครับ
บริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดนะครับมหาชนนะครับผู้ผลิตปลากระป๋องตาซีเล็กและฟิสโซบริษัทยูคาเคมิคอลจำกัดนะครับผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสีตากุ้ง ATM และกาแลนยูโรเพนน้ำมันเคลือบแข็งพื้นไม้หลังคาจิงโจ้เหล็กนะครับทนแกร่งคุ้มฝ่าได้เนื้อเหล็กหนาเต็มๆผลิตด้วยเทคโนโลยีนะครับจากประเทศออสเตรเลียยาดองเหล้าตาเก้าเหรียญนะครับซองสีแดงผงสีแดงแผ่นสีแดงขอบคุณคุณประวิทย์มนวิทยาการนะครับใบตัดเหล็กพญาแรดนะคมจริงอึดจริงของจริงต้องพญาแรดนะครับมีจำหน่ายที่ร้านขายเครื่องมือก่อสร้างทั่วประเทศเชิญคุณจัดนะครับ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเป็นภาพช้าๆช็อตเด็ดๆแล้วครับนี่เป็นบรรยากาศสดๆภายในสนามนะครับในช่วงระหว่างพักยกกล้องนั้นอยู่ที่ทางด้านของเพชรสีนิลแล้วครับ เอาละครับด้านล่างมีทั้งโอตือจารุเมืองมีทั้งเฮียอังมอชูเจริญระวีอารามวงศ์นะครับเข้าไปติวเข้มนะครับวางเทคนิคให้กับทางด้านของเพชรสีนิลในยกต่อไป มาที่ทางด้านของเด่นฆ้องชัยบ้างครับโอ้โหยกที่ผ่านมาครับนั่นแหละครับเตะขาเจาะยางเลยครับ
เอา มาลุ้นกันต่อยกสี่มาการอวยพรเอาบอกว่าเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้เรียบร้อยก่อนฝ่ายแดงเพชรสีนิลน้ำเงินเด่นฆ้องชัย น้ำเงินหนุ่มบางกะดีนี่จำรัดกลับมาใหม่ร้อยค่ายแหลมรอบโลกเอามาลุ้นด้วยเอามาลุ้นกันต่อยกสี่แย
ก่อนชมยกนี้นะครับ รายการดีๆอีกหนึ่งนัดแล้วครับศึกสสมัยร่วมมุทิตาครูบาอริยชาติวันที่ 8 มกราคมนี้ครับ ที่เวทีมวยชั่วคราวอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายแล้วครับไปดูยอดกฤษดาใส่กับพรชัยน้อยบนเวทีไปต่อครับยกที่ 4 ครับเอาละครับเดินจับในแล้วครับถึงตัวไม่เปิดช่องไฟให้เตะขาแล้วครับ เน้นแล้วครับสามเหลี่ยมมุมระฆังนั่นแหละครับ ตรงข้ามกับมุมกลางนะครับถือว่าเป็นมุมกลางอีกหนึ่งมุมเอาแล้วครับเข่ายัดเข้าไปหนีไม่ออกสู้เข่าครับ
เอาใน จะไม่ใช้แรงเยอะนะครับเด่นฆ้องชัย แต่ว่าแกคอยสวนไปเรื่อยเพชรสีนิลแกคีบจริงแต่ว่าก็ยังตีไม่ถนัด ต้องชนแล้วนะครับดับเครื่อง ผิวแกน่าจะเป็นมวยทนอ่ะเพราะเข้มด้วยเอาในเอาพลิกมายังเอาไม่ลงเอาเด่นฆ้องชัย เพชรสีนิลโอ้โหลูกนี้สวย
นั่นแหละครับนอกกับในครับ ได้คนละอย่างดีคนละแบบเพชรสีนิลยัดเข้าไป โอ้ยเด้งตี เนี่ยครับเด่นฆ้องชัยครับ ค่อยๆไล่แขนหาจังหวะ สู้เข่าแล้วครับ สู้เข่ามาแต่ว่าเนี่ยครับดอกสุดท้ายจังหวะสุดท้ายเพชรสีนิลยัดซ้ายได้ครับ
ยังมองไม่ออกบอกไม่ถูกอ้าว สับโอ้เทล้ม ต้องชนนะครับหยุดไม่ได้เลยเพชรสีนิลต้องชนอ้าวเดี๋ยวของชัยเสียบไป ในเด้งมาเชือกอย่าแตะเชือกอย่ายุ่งเด้งไปเด่นเขาเอ้าโดนเทล้มสองล้มไปแล้วโอ้พอโดนไปสองล้มนี่ลุกช้าเลยนะครับเด่นฆ้องชัย
เสียรางวัลแล้วครับเด่นฆ้องชัยลุกขึ้นมาใหม่ครับ ดูนะครับโอ้โหเพชรสีนิลถึงตัวง่ายๆเอาแล้วครับเข้าขวายัดสู้ครับเวลายังมีครับ ยังมีเยอะเลยครับให้กับทางด้านของเด่นฆ้องชัยเอาละครับเน้นที่วงในแล้วครับหิ้วลงมาเด้งตีอ้าวกระตุกเหลี่ยมเอาคืนบ้างเหมือนกันครับเด่นฆ้องชัย
อย่าเสียท่าไม่ได้นะอย่าเสียท่าไม่ได้นะ เอา แกงอกแงกงอกแงกงอกแงกแต่ว่าแกก็สู้นะครับเด่นฆ้องชัย หนุ่มลุ้นที่มุมทีมงานบอกว่า ต้องสู้แล้วอย่าถอยเสียบไปเด่นฆ้องชัยเพชรสีนิลมาเทไม่ล้ม เอาเล่มเอาโดนซ้ายของเอาเทขมำขมำขมำ
เอาละครับ บิดไม่ไปเหมือนกันนะครับนั่นแหละครับกระตุกแล้วบิดแล้วนะครับทางด้านของเพชรสีนิลแต่ว่าเนี่ยครับฝืนเอาไว้ได้เข่าซ้ายยัดเข้าไป นะครับอาศัยมันสมองยังว่าชาบฉวยประสบการณ์เข่าขวาเด้งตีโอ้โหต้นยกกลางยกครับ ดูช่วงท้ายๆปลายยก4ครับ
เอาเดินอีก อย่าหยุดนะเพชรสีนิลอย่าหยุดนะ เอาเด่นฆ้องชัยโดนสีเอามา แกขยันนะครับเพชรสีนิล ปลายยกแล้วนะครับปลายยก4แล้ว
โค้งสุดท้ายครับหมดยกครับไปชมโฆษณาและเดี๋ยวกลับมาติดตามความมันกันต่อครับ
จริงๆได้
ยาแก้คูนะครับตาโหนทศพรโอสถเป็นยาแผนโบราณบำรุงร่างกายนะครับมีจำหน่ายที่ร้านขายยาและก็ในเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศติดต่อก็096 898นะครับ2441ยาหมองขาวตะลิงทะลุทอนะครับใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายเคล็ดขัดยอกแมลงกัดต่อยวิงเวียนศีรษะเป็นหวัดคัดจมูกสูดดมได้นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปและใกล้บ้านตันอุ้มกระตองกุ้งกระทะบุฟเฟ่อินเตอร์จังหวัดเชียงใหม่พบกับอาหารทะเลสดๆและเมนูอื่นๆอีกกว่า100รายการนะครับเปิดบริการตั้งแต่5 โมงเย็นเป็นต้นไปสำรองที่นั่งได้ที่ 053-115-071 053-115 นะครับ075เชิญคุณจัดเลยครับ
มาแล้วครับ นี่เป็นบรรยากาศสดๆในช่วงระหว่างพักยกนะครับ แฟนมวยหนาตาเหมือนกับปีที่ผ่านมาแล้วครับ รับศักราชใหม่ครับกล้องนั้นจับไปเห็นทางด้านของเพชรสีนิลครับ และเนี่ยครับตัดกลับมาที่ทางด้านของเด่นฆ้องชัยในช่วงระหว่างพักยกช่วงนี้นะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ยาอัดฉีดเข็มใหญ่ให้กับทางด้านของเด่นฆ้องชัยมาแล้วอาจารย์
20,000 20,000แต่ว่าก่อนหน้าหลายหมื่นแล้วนะครับมาเติมมาเพิ่มอ้าว
มาเรื่อยๆเลยครับเอาละครับเช็ดเนื้อเช็ดตัวครับตามกันต่อครับ3 นาทีสุดท้ายครับยกสุดท้ายคู่เอกคู่อะไรศึกจ้าวมวยไทยรับศักราชใหม่นะครับเพชรสีนิลกับทางด้านของเด่นฆ้องชัยไปดูครับว่าจะเป็นอย่างไร
เอา ต้องฮึดแล้ว มีเงินอาชีพเยอะต้องฮึดแล้วผู้กองรัน ลุ้นอยู่หน้าจอศึกจ้าวมวยไทยหมัดไปหมัดไปอย่าเอาอย่าล้อเล่นนะอย่าล้อเล่นนะเอา อย่าล้อเล่นนะรถหมูเทกอาจารย์ไม่ได้นะรถหมูเทกอาจารย์ไม่ได้นะ
นั่นแหละครับ ที่ผ่านมาได้นับพลิกกลับมาแพ้น็อกก็มีเห็นมานักต่อนักแล้วนะครับในช่วงปลายปีที่ผ่านมาเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ครับ เอาแล้วครับมัดขวามานั่นแหละครับคำแล้วต่อยดันแล้วต่อยแล้วครับ เด่นฆ้องชัยจะสร้างปาฏิหาริย์ให้เห็นได้อีกครั้งเหมือนไฟที่ผ่านมาได้หรือไม่น่าสนใจครับ
โอ้ แม่แกเทเลยอ่ะพาล้มพาล้ม หลังว่างแล้วต้นนี้เอาหมัดไปดิ ต่อยอย่างเดียวนี่อาชีพเยอะอาชีพเยอะต่อยอย่างเดียวแฟนบอกต่อยอย่างเดียวเอาเด่นฆ้องชัยเอาซ้ายไปเพชรศิลป์เอาซ้ายไปสองดอก
เอาแล้วครับ เนี่ยครับดีดแขกซ้ายปั้งปั้งโอ้โหนี่เตะเหมือนซ้อมเลยครับ เตะเบิ้ลเลยครับวงในรัดล่างเอาไว้ครับ เอาแล้วครับดูว่า ก๊อกสามของเด่นฆ้องชัยจะเป็นอย่างไรครับ ยังมีเวลาให้ครับทางด้านของเด่นฆ้องชัยครับยังมีเวลา เอาแล้วครับในขณะที่เพชรสีนิลครับ เนี่ยครับเผาเวลาทิ้งแล้วครับไม่แลกไม่ปะทะทีบแล้วก็วนออกมาทางด้านขวาครับ
เอา ล็อกเลย ระหว่างแกเตะแกก็พูดไปด้วยนะบอกว่าพอเหอะเพื่อนเอ้ยไม่ต้องเข้าแล้วแกก็พูดบอกพอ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 อย่าเข้าเลยอย่าเข้าเลย นะอย่าเข้าเลยแกว่างั้น ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้า อะไรอะไรก็ราคายังไม่หมดยกยังไงก็ต้องลุ้นเอาเด่นฆ้องชัยโอ้โห แม่วันนี้ แกก็ทำหน้าที่ได้ดีแล้วนะครับ แต่ว่าแข้งของเพชรสีนิลแกก็เตะได้เรื่อยอ่ะเอา1-2อีกแล้ว
เอาละครับไม่แลกไม่ปะทะด้วยครับอาศัยฉาบฉวยครับ เนี่ยครับในเมื่อเด่นฆ้องชัยยังไม่ทิ้งการ์ดเพชรสีนิลก็เนี่ยครับหวดแข้งซ้ายป้าบป้าบป้าบแล้วก็วงในเกาะในไว้ครับ กลางเวทีครับน่าจะเป็นเฮือกสุดท้ายแล้วครับ เฮือกสุดท้ายของทั้งเพชรสีนิลแล้วก็เด่นฆ้องชัยครับเด่นฆ้องชัยทิ้งการ์ดเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่แหละครับศึกจ้าวมวยไทยที่นี่พอช่วงปีใหม่นะครับก็มีผู้ที่มาร่วมอวยพรเยอะเลยเพราะว่าที่นี่กันเองกันทุกฝ่ายนะครับก็ฝ่ายแดงต้องคารวะรุ่นหลังนะครับเด่นฆ้องชัย
เนี่ยครับสปิริตที่สวยงามนะครับไม่มีในกติกาครับแต่ว่ารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยครับให้คะแนนด้านล่าง3ท่านประภัยประเทศพิทักษ์ทองแพรแล้วก็พิจิตรพรหมคงครับรวมคะแนนแล้วก็หันไปชูมือให้กับทางด้านของเพชรสีนิลศิษย์เชบุญธรรมแล้วครับ ดาวโรจน์วัย18 ปีจากอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกครับ ดาวดังในสังกัดของเชฟบุญธรรมภาคโพครับเนี่ยครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ ติดตามดูเส้นทางดังนะครับผลงานของเพชรสีนิลที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยต้องบอกว่าโดดเด่นแล้วครับทั้งปีที่ผ่านมาแล้วเดี๋ยวดูปีนี้นะครับว่าจะพังงาดขึ้นไปเป็นมวยแม่เหล็กได้หรือไม่ไปชมโฆษณาแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามความมันกันต่อครับคู่ที่4ของวันนี้ราชสีห์จะขยี้กับทางด้านของเสือฝ้ายเดี๋ยวกลับมาครับ